สองปีแล้วเหรอ ทำไมแก่จัง สวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ channel บีบีมวา กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรอบหนึ่งปีเต็มที่หายไปนะคะ เพราะว่าคลิปล่าสุดที่บีมลงไปก็คือคลิปที่บีมหลงทางนั่งรถเมล์หลงทางที่ฮาร์บิน มันคือหนึ่งปีแล้ว แล้วบีมก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้กลับมาทำ channel บีบีมวาริอีกครั้งหนึ่ง ถ้าใครติดตาม Instagram บีมหรือว่า Facebook นะคะ ก็จะเห็นว่าบีมอะพูดหลายรอบแล้วว่าบีมจะกลับมาทำ YouTube แล้วบีมก็ไม่ได้กลับมาสักทีนึงจนถึงตอนนี้นะคะ เป็นเรื่องงามยามดีมากๆเลยนะคะ ที่จะกลับมาทำ YouTube ต้องบอกก่อนนะคะว่าหลังจากคลิปที่เป็นคลิปหลงทางอ่ะคือบีมเตรียมคลิปไว้รอเยอะมากแต่ยังไม่ได้ตัด จนถึงปัจจุบันนี้ก็คือยังไม่ได้ตัดเลยนะคะ จะมีคลิปที่บีมจะพาไปสวนสนุกร้าง แล้วก็จะมีคลิปที่ว่าบีมชอบกินของกินอะไรบีมเอาของกินอะไรกลับไทยบ้าง คลิปที่สี่ก็คือกลับบ้านแล้วเป็นยังไง ทั้งหมดมีดอไว้สี่คลิปอ๋ออีกอันนึงเป็นความตั้งใจแรกตั้งแต่ไปอยู่ที่จีนเลยก็คืออยากรีวิวผ้าอนามัยจีน
เนื่องมาจากว่าเราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเวลาไปต่างประเทศอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราไม่พกผ้าอนามัยเราไปเนี่ย เราจะไปซื้อผ้าอนามัยอะไรได้ที่จีน แล้วเราต้องใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นอะสิบเดือน
บีมก็เลยอยากรู้ว่าผ้าอนามัยที่จีนอะต่างกับผ้าอนามัยที่ไทยยังไง สรุปว่าได้ทำไปแค่ประมาณสามเดือนก็คือสามครั้ง แล้วก็ไม่ได้ทำอีกแล้ว เพราะว่าเจอยี่ห้อที่ถูกใจ อันนั้นก็คือปัดตกไปทั้งหมดก็คือมีสี่คลิปที่ดองเอาไว้ และในคลิปนี้นะคะบีมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยบีมไปทำอะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปดูกันเลย มาเริ่มกันที่หลังจากเรากลับจากจีนจำได้ว่าตอนนั้นที่ใส่เสื้อ เอ เอฟ เอส สีแดง ลากกระเป๋าใบใหญ่ๆมาโดยที่ไม่สะดุดล้มเหมือนในตอนคลิปแรกขาไป ตอนแรกเจอป๊าป๊าก่อนก็คือแบบร้องไห้คิดถึงคิดถึงมาก คิดถึงมากๆแล้วก็เจอเจแล้วเจก็มาพร้อมกับชาเย็นตามือ มันเป็นอะไรที่แบบ คิดถึงชาเย็นมาก ก็คือดูดไปหนึ่งปืนแล้วก็ยิ้มแก้มปริแล้วก็มีน้ำตาเอ่อหน้ามากๆแล้วคือตอนนั้นทุกคนที่เจอก็จะบอกว่าบีมแกอ้วนมาก อ้วนจริงๆคืออ่ะพูดแบบเปิดเผยแบบไม่อายเลยก็คือสิบเดือนที่ไปจีนน้ำหนักขึ้นมาสิบห้ากิโลค่ะ วันที่ออกเดินทางเลยนะก็คือชั่งน้ำหนัก ห้าสิบจุดหนึ่ง กิโล อันนี้คือน้ำหนักที่ไป พอขากลับชั่งแต่ไม่กล้าถ่ายเพราะแบบเครียดอะ มันคือหกสิบห้าจุดประมาณแบบจุดสองจุดสามด้วยซ้ำมันขึ้นมาสิบห้ากิโลเลยอะทุกคนมันคือสิบห้ากิโล แล้วบิมก็เลยแบบเครียดมากไม่รู้จะทำยังไงดีในหัวตอนนั้นก็คือทำยังไงที่จะลดน้ำหนักค่อนข้างจะน้อยๆกับตัวเองไปเลยว่าทำไมฉันกินเยอะขนาดนี้เนี่ยฮิวตัวเองด้วยการคิดว่าเรามีความสุขกับการกินตอนนั้นมากมันเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วก็ไปย้อนดูคลิปใน YouTube ของตัวเองว่าเออเรา enjoy eating มากเลยอะทำไมทำได้ขนาดนี้คือ enjoy enjoy เฮ้อพูดแล้วก็คิดถึงหัวกัวคิดถึงหมาล่าทาง อืมอยากกินอ่ะ อันนี้ก็คือความรู้สึกช่วงแรกที่กลับมา ตอนที่เราอยู่เราก็บ่นว่าอยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน แต่พอถึงวันที่เราต้องกลับจริงๆแล้วอ่ะ มันค่อนข้างจะรู้สึกเศร้ามากๆเลยนะ เพราะว่าอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนอยู่กับเราซื้อเจอหน้ากันทุกวันเป็นเวลาสิบเดือนเนี่ย มันค่อนข้างจะรู้สึกใจหายอะว่าเออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่เจอกันแล้วอย่างเงี้ยโอ้ยพูดแล้วคิดถึงอ่ะก็แบบใจหายพอถึงเวลากลับจริงๆอ่ะก็จะรู้สึกว่าไม่อยากกลับแต่ทำไงได้มันถึงเวลาเนาะก็กลับบ้านกลับบ้านมานะคะตามธรรมเนียมปฏิบัตินะคะก็คือกลับมาแล้วก็พาไปกินข้าวค่ะที่ที่ไปกินก็คือครัวเจ๊ง้อค่ะเพราะว่าเป็นร้านอาหารโปรดของบีมเลยนะคะเพราะว่าบีมชอบกินกั้งทอดกระเทียมมากๆป๊าป๊ามาม่าญาติๆทุกคนก็เลยพาบีมไปกินกั้งทอดกระเทียมของโปรดเพราะว่าอยู่ที่จีนอ่ะไม่ได้กินกั้งเลยคือเมนูแรกที่คิดได้ว่าอยากกลับบ้านแล้วกินก็คือกั้งทอดกระเทียมค่ะ
นี่กั้งกั้งกั้งของโปรดบีมเลย ได้กินแล้ว
ก็เลยได้กินสมใจอยากเลยนะคะพอกลับมาปุ๊บนะคะก็ได้พักแค่ไม่นานเราก็เตรียมเอกสารค่ะที่จะไปยื่นสมัครเป็นนักศึกษาของ เอ็ม ยู ไอ ซี ทุกคนอาจจะสงสัยว่าบีมไปแลกเปลี่ยนตอนบีมอยู่มัธยมใช่ไหมคะแต่ทำไมบีมกลับมาบีมขึ้นมหาลัยได้เลยแล้วก่อนจบม สี่ นะคะบีมก็ได้ไปทำอะไรพิเศษมาอย่างหนึ่งมันก็คือการสอบ จี อี ดี ค่ะถ้าพูดสั้นๆง่ายๆนะคะมันก็คือการสอบเทียบระดับชั้นหรือว่าการสอบจบม หก ในหลักสูตรของต่างประเทศค่ะแล้วบีมก็ไปแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส มาหนึ่งปีจากนั้นพอกลับมาประเทศไทยบีมก็สามารถนำผล จี อี ดี เนี่ยยื่นเข้ามหาลัยได้เลยเป็นเหมือนใบจบการศึกษาในระดับชั้นมัธยมของเราค่ะแต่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 ข้อจำกัดนะคะมันมีอยู่ว่าจะมีแค่บางมหาวิทยาลัยหรือบางคณะเท่านั้นค่ะที่จะรับผลการสอบ จี อี ดี ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าตอนนั้นน่ะไม่รู้แม้กระทั่งว่าในประเทศไทยเนี่ยมหาวิทยาลัยที่เป็นนานาชาติมีที่ไหนบ้างบีมรู้แค่ว่าพี่สาวบีมนะคะเจเดลในคลิปนี้เรียนอยู่ที่มหิดลอินเตอร์ค่ะหรือเรียกกันว่า เอ็ม ยู ไอ ซี ก็เลยเป็นอีกหนึ่ง option นะคะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านมากแล้วก็พี่สาวเคยเรียนค่ะเกณฑ์การเลือกของบีมนะคะก็คือมีอยู่สามข้อข้อหนึ่งเลยต้องรับ จี อี ดี ค่ะเพราะว่าบีมมีแค่ผล จี อี ดี นะคะอันที่สองก็คือต้องเป็นคณะที่บีมชอบค่ะอันที่สามนะคะก็คืออยู่ใกล้บ้านสามารถเดินทางได้สะดวกค่ะอันนี้คือสามข้อที่บีมใช้เลือกมหาลัยนะคะจนสุดท้ายไปไปมามาแล้วบีมก็ได้มหาวิทยาลัยมหิดล เอ็ม ยู ไอ ซี ค่ะก็คือจะเป็นเด็ก เอ็ม ยู ไอ ซี นะคะบีมก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นหนทางการเป็นเด็ก เอ็ม ยู ไอ ซี เนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างยังไงยังไงต้องใช้อะไรบ้างนะคะเดี๋ยวถ้าอยากรู้กด subscribe ไว้เลยกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะคะ พอเราผ่านกระบวนการสมัครการสอบแล้วเข้าเป็นนักศึกษาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะถึงเวลาที่เราต้องเริ่มเรียนค่ะ ช่วงที่บีมหายไปเลยนะคะ ก็คือบีมอะตื่นเต้นแล้วก็ค่อนข้างที่จะ suffer กับการเรียนมาก ด้วยพื้นฐานของบีมนะคะ เป็นคนที่ไม่ชอบภาษาอังกฤษเลยจะว่าว่าเกลียดภาษาอังกฤษเลยก็ได้ เป็นคนที่แบบถ้าเจอชาวต่างชาตินะ ก็คือจะวิ่งหนีตอนเด็กๆต้องเรียนกับครูต่างชาติใช่ไหมก็จะหลีกเลี่ยงทุกวิถีทางที่จะไม่พูดกับเขา แต่ทำไงได้อะในเมื่อเรามีแต่ จี อี ดี อะแล้วเราก็คือต้องตั้งใจมากๆ
พอบีมเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ก็ได้รับโอกาสทำกิจกรรมหลายอย่างมากๆเลยค่ะ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ ได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ มีความสุขมากๆเลยค่ะ ไว้เดี๋ยวบีมมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าบีมได้ทำกิจกรรมอะไรบ้าง รับรองสนุกแน่นอนค่ะ
นั่นแหละค่ะ ก็เป็นหนึ่งปีว่าบีมหายไปไหนมานะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามบีมมาตั้งแต่ตอนนู้นจนถึงตอนนี้ แล้วก็ขอให้ทุกคนติดตามบีมต่อๆไปด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของบีมนะคะ ถ้าถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆหรือน้องๆคนอื่นดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย และคลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปไขข้อข้องใจว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยบีมไปทำอะไรมาบ้างทำไมถึงไม่ทำ YouTube สักที ทำไมต้องเสียงสูงขนาดนี้ เอาไหม ทำไมบีมพูดไม่รู้เรื่อง